สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่เรือใบเจอศึกหนักเมื่อมาลายยูเวนตุสร่วมล่าดูซานวลาโฮวิชกับซิตี้วลาโฮวิชได้กลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ซิตี้นั้นมีข่าวออกมาว่าอยากจะได้เข้ามาร่วมทีมมากที่สุดคนหนึ่งตลอดที่ผ่านมาแต่ล่าสุดนะครับมีข่าวออกมาจากแดนมักกะโรนีว่าเรือใบสีฟ้าของเรานะครับอาจต้องอกหักครั้งหนึ่งกับดิวล่ากองหน้าครั้งนี้นั่นเพราะว่าตามการเปิดเผยของโตโต้สปอร์ตนะครับในอิตาลีมีการเปิดเผยว่าวลาโฮวิชกองหน้าของม่วงมหากาพย์ฟิออเรนติน่าอยากย้ายไปอยู่กับมาลายยูเวนตุสมากกว่าที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กองหน้าวัย21ปีรายนี้ออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างร้อนแรงจากซีซั่นที่แล้วเมื่อสามารถกระซวกตาข่ายคู่แข่งไปแล้วมากถึง10ประตูจาก12เกม รวมทุกรายการครับที่เขาลงสนามตั้งแต่ที่มีข่าวว่าเจ้าตัวนะครับได้ปฏิเสธในการขยายสัญญากับม่วงมหากาพย์ฟิออเรนติน่าออกไปก็ทำให้มีข่าวว่ามีหลายสโมสรอยากจะได้เขาไปร่วมทีมด้วยซึ่งรวมถึงตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับและก็ท็อตแนมสเปอร์ที่มีข่าวว่าสนใจอยากจะได้กองหน้าชาวเซิร์ฟรายนี้ไปร่วมทีมตั้งแต่ช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ล่าสุดนะครับมีข่าวออกมาว่ามาลายยูเวนตุสนั้นสโมสรร่วมศึกกันโซซีรีอิตาลีให้ความสนใจใช้บริการกองหน้าวัย21ปีรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันหลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลนี้นะครับได้อย่างย่ำแย่สุดๆแต่พวกเขานะครับจะสามารถซื้อกองหน้ารายนี้ไปล่าตาข่ายที่ถิ่น อาลีอันอารีนาได้ก็ต่อเมื่อขายอารอน แรมซี่หนึ่งในพ่อค้าแข้งที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรออกไปเสียก่อน หมายความว่าถ้ายูเว่นะครับไม่สามารถขายอารอน แรมซี่ออกไปให้ได้พวกเขาก็จะไม่สามารถซื้อกองหน้ารายนี้เข้ามาร่วมทีมได้และถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะครับความหวังของเรือใบของเรานะครับที่จะเอากองหน้าชาวเซิร์ฟไว้เอ็ดปีรายนี้มาล่าตาข่ายในถิ่นเอนัสสเตเดียมยังเปิดกว้างอยู่เช่นเดียวกันวลาโฮวิชอายุยังน้อยแต่กำลังโชว์สัญญาณ อย่างมากมายว่าเขาจะสามารถพัฒนาได้กลายเป็นหนึ่งในผู้จบสกอร์ชั้นยอดได้ในอนาคตเป็นที่พอเข้าใจว่าทำไมเขาถึงอยากจะย้ายไปร่วมทัพมาลายยูเวนตุสมากกว่าการเล่นให้กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาอยู่ในอิตาลีมาแล้วทั้งหมด3ปีแล้วก็เขามีการปรับตัวในการใช้ชีวิตของเขาในแดนมักกะโรนีได้นั่นคือเหตุผลที่เขาอาจต้องตัดสินใจเลือกยูเว่ก่อนตัดสินใจเลือกแมนซิตี้แต่อย่างไรก็ตามครับเขาก็รู้เช่นกันว่าการย้ายมาอยู่กับเรือใบสีฟ้าภายใต้การเทรนของเป๊ป กวาร์ดิโอลาหนึ่งในผู้จัดการทีมแห่งยุคนั้น ย่อมเป็นผลดีต่อการพัฒนาการของเขาและก็ยกระดับฝีเท้าของเขาไปอีกระดับหนึ่งคาดว่าเจ้าตัวมีค่าตัวอยู่ที่ราว60ล้านยูโรซึ่งก็ตรงสเปคกับผอ.กีฬาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเพราะเขามักจะซื้อนักเตะที่ยังพัฒนาไม่สุดด้วยค่าตัวที่ไม่แพงเวอร์เกินไปเอามาเจียระไนมายกระดับฝีเท้าให้สูงขึ้นไปอีกก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเรือใบสีฟ้าของเรานะครับจะต้องอกหักซ้ำซากต่อไปจริงหรือไม่แย่จังนะฮะถ้ามันเป็นแบบนั้น ข่าวต่อมาครับเปิด 5 รายชื่อดาวรุ่งแมนซิตี้ที่เป๊ปพร้อมปลุกปั้น คนที่ 1 ครับโคพาวเมอร์อายุ 19 ปีตำแหน่งมิดฟิลด์ต้องเริ่มต้นจากไอ้หนูคนนี้นะครับ แต่เนื่องจากเขาได้สัมผัสเกมกับทีมชุดใหญ่ของสโมสรไปแล้วแถมในเกมบุกไปเยือนคลับบรูซดาวเตะวัย 19 ปีรายนี้ยังสามารถสร้างความฮือฮากระทุ้งประตูได้อย่างสุดสวยหลังถูกส่งลงมาเล่นในช่วงกลางครึ่งหลังแทนเควิน เดอบรอยน์ได้เพียง 3 นาทีเท่านั้นอีกทั้งเมื่อเดือนก่อนพาวเมอร์เนี่ยได้คำเป้าได้ในเกมคาราบาวครับนัดเปิดบ้านไล่ทุบวีคอมเละเทะ 6-1 โดยเขาลงเล่นเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกันแล้วก็ถูกกดลูกปิดท้ายก่อนหมดเวลาอีก 2 นาทียิ่งไปกว่านั้นครับเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยพาวเมอร์ยังซัดแฮตทริกได้ด้วยการลงเล่นให้กับทีมแมนซิตี้ชุด U21 หลังได้ลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของเกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็สามารถสยบเบิร์นลี่ไป 2-0 ได้พร้อมกันนี้นะครับพาวเมอร์ก็มีประตูในนามทีมชาติอังกฤษชุดเล็กเช่นเดียวกันเขาก็สามารถเช็คบิลได้ 2 ลูกจาก 3 นัดให้กับทีมสิงโตคำรามชุด U21 ซึ่งมีดาวเตะระดับพรีเมียร์ลีกอย่างเอมิล สมิโร เคอร์ติส โจน และก็คอนเนอร์ กันลาเกอร์ครับเล่นอยู่ในทีมชุดนี้ด้วยกองกลางอนาคตไกลเข้ามาอยู่กับเรือใบสีฟ้าตั้งแต่อายุ 8 ขวบหลังจากที่บอกปัดข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมร่วมเมืองแม้เขาจะพักอยู่ในละแวกเดียวกันกับมาคาเรดฟอร์ดก็ตามแต่ถึงกระนั้นนะครับก่อนจะลงเอยกับแมนซิตี้พาวเมอร์เคยไปทดสอบฝีเท้ากับลิเวอร์พูลและก็โบลตันมาแล้วแต่ก็ไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับสตาฟอะคาเดมี่ของทั้งสองสโมสรนำซ้ำนะครับบิดโดนสังเวียนแข้งเอเนสเตเดียมโละทิ้งเมื่อ 2-3 ปีก่อน ด้วยเหตุผลตัวเล็กจนเกินไปทว่าด้วยเรือนร่างสูงแค่ 6 ฟุตพาวเมอร์เนี่ยได้มีการก้าวมาสัมผัสกับเกมของทีมชุดใหญ่แล้วหลังมีพัฒนาจนเป็นที่ชื่นชอบของเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้คนในโลกต้องการสิ่งใหม่ๆในทันที แต่ทุกอย่างจำเป็นต้องใช้เวลาคุณไม่สามารถปรุงอาหารล้นเลิศได้หากคุณไม่ได้รับเวลาในครัวที่มากพอกวาร์ดิโอลาเอ่ยโคมีคุณสมบัติที่พิเศษซึ่งยากที่จะพบกับเขาเขาซ้อมกับเราแล้วเขาเป็นนักเตะในอนาคตสำหรับสโมสรแห่งนี้ คนที่2ครับเดียมดีแลบอายุ 18 ปีตำแหน่งกองหน้าเพิ่งอายุ 18 ปีครับได้กลายเป็นกองหน้าตัวเป้าเบอร์หนึ่งของนักเตะแมนซิตี้ไปแล้วด้วยผลที่กาเบรียลเชซุสรับภาระทางริมเส้นดีแลบเนี่ยจึงเป็นทางเลือกที่เหลืออยู่แค่หนึ่งเดียวนะครับสำหรับนักเตะหมายเลข9แม้ส่วนใหญ่แล้วนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะนิยมใช้หมากหัวหอกตัวหลอกมากกว่าโดยมีไรมสเตอร์ลิงเควิน เดอบรอยน์แล้วก็ฟิลโฟเดนสลับกันทำหน้าที่ในตำแหน่งว่านี้ แม้ดีแลบเองยังติดอยู่ในทีมชุดใหญ่นะครับของเรือใบสีฟ้าในซีซั่นนี้แต่เขาได้ลงเล่นในซีซั่นก่อนตอนที่เซอร์คิโอเกโรนะครับบาดเจ็บและเป๊ป กวาร์ดิโอลาขาดแคลนตัวเลือกในแดนหน้าในขณะเดียวกันครับลูกชายของโรรี่ดีแลบเนี่ยอดีตพ่อค้าแข้งจอมทุ่มไกลของสตีมสโต๊กซิตี้ก็สามารถยิงประตูในนัดสยบบอร์นมัธในศึกคาราบาวครับรอบ3ซีซั่นก่อนแล้วก็หลังจากนั้นอีก3วันนะครับก็ได้มีการประเดิมสนามในศึกของพรีเมียร์ลีกนัดแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ 5-2 ภายใต้การคุมทีมของเจ้านายชาวเมืองกระทิงดีแลบได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่อีกหนก่อนกลับคืนสู่ชุดU23ครับ ซึ่งเขาเองกระหน่ำประตูได้ทั้งหมด 24 ลูกจากการลงทั้งหมด 29 นัดในระดับพรีเมียร์ลีก 2 อันที่จริงแล้วนะครับดีแลบนะครับถูกหลายทีมในแชมเปี้ยนชิพรุมจีบขอยืมตัว แต่เป๊ป กัวร์ดิโอลาต้องการเก็บตัวเขาไว้ให้กับทีมก่อนนะครับแม้การอำลาสโมสรเป็นการชั่วคราว จะทำให้เขาเนี่ยได้สัมผัสกับระดับอาชีพมากยิ่งขึ้นก็ตามครับสำหรับผมแล้วเนี่ย ดีแลบเนี่ยเป็นคนสำคัญต่ออนาคตของสโมสรเขาซ้อมกับเรา หากเรายังไม่ได้กองหน้า เขาก็คงจะซ้อมกับเราไปตลอดทั้งซีซั่นกัวร์ดิโอลา เคยเอ่ยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา คนที่ 3 ครับแซม เอโดซี่อายุ 18 ปีครับตำแหน่งปีกวัยรุ่นเป็นชื่อที่ทำเอาใครต่อใครนะครับ อดเซอร์ไพรส์ไม่ได้จากการที่ติดโผตัวจริงในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์นัดพ่ายต่อเลสเตอร์เมื่อเดือนสิงหาคม แล้วเตะวัย 18 ปีรายนี้สามารถสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับทีมเยาวชนของเรือใบสีฟ้าทั้งชุด U18 และ 23 เมื่อซีซั่นก่อนเนี่ยเขายิงไปทั้งหมด 7 ประตู และ 5 แอสซิสต์จากการลงสนามเกือบ 30 นัด และจากนั้นนะครับในช่วงปรีซีซั่นเอโดซี่ก็ได้ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่แถมยิงประตูได้ตลอดทั้ง 3 เกมของไมโครชับมิดกับเบรตัน บาร์ลี่และก็แบ็กพูลครับทำให้เขามีชื่อลงในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เบมเบอรี่ชัดเจนว่า ปีกผิวสีมีแววไปได้สวยนะครับกับทีมเอสเตเดียมและก็มีรายงานว่าแมนซิตี้นั้นจ่ายเงินให้คาเดมี่ของมิลวอลนะครับเป็นตัวเลข 7 หลักดึงเขามาเมื่อปี 2019 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยพร้อมปลุกปั้นเขาอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน แม้จะยังไม่ได้ลงสนามให้กับนามทีมชาติชุดใหญ่นะครับอีกเลยนะตั้งแต่เกมการกุศลเปิดซีซั่นแต่เชื่อเลยนะครับว่าเวลาของเขานั้นจะมาถึงในอีกไม่ช้า คนที่ 4 ครับลุคส์ เอมเบเต้อายุ 18 ปีตำแหน่งกองหลัง ดาวรุ่งในคานามิของแมนซิตี้รายนี้ไม่ใช่นักเตะตัวรุกแต่เป็นกองหลังที่กวาร์ดิโอลาจับตามองอยู่ ได้ลงเล่นเกมในคาราบาวครับนัดชนะวีคอม 6-1 แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสกับทีมชุดใหญ่มากยิ่งขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้เอมเบเต้อยู่กับสโมสรมา 5 ปีแล้วนะครับหลังจากที่เรือใบเนี่ยดึงเขามาจากทีมเบนฟอสซึ่งปิดอะคาเดมี่ทิ้งไปแล้วนะครับเมื่อ 5 ปีก่อน และก็หันมาตั้งชุด B แทนเคยเล่นเป็นปีกมาก่อนนะครับกับทีมในลอนดอนแต่เบนฟอร์สเองนะครับมีการปรับให้เขารับบทเป็นกองหลังซึ่งกวาร์ดิโอลาเนี่ยใช้งานเขาในตำแหน่งนี้กับทีมชุดใหญ่เช่นเดียวกัน ผมคิดว่าเราเล่นได้ดีนะครับเราเป็นทีมพลังหนุ่มเราเล่นกันเหมือนปกติผมได้รับการสนับสนุนจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาและก็สตาฟเอมเบเต้ เอ่ยหลังได้ประเดิมสนามบูกับวีคอมเมื่อเดือนก่อนครับ สำหรับคนที่ 5 คนสุดท้ายครับโรเมโอ ลาเวียครับอายุ 17 ปีตำแหน่งกองกลางตัวรับในวัย 17 ปีมิดฟิลด์ชาวเบลเยียมเนี่ยจึงเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่กระโดดเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนซิตี้ในซีซั่นนี้ และที่สำคัญครับกวาร์ดิโอลาเป็นคนพบเจอหมอนี่ด้วยตัวเองในเกมของ KDB ครับทัวร์นาเมนต์ระดับเยาวชนที่มีเควิน เดอบรอยน์กองกลางของสโมสรก่อตั้งขึ้นในเบลเยียมบ้านเกิดของเขา เขามีการเชิญให้กุนซือชาวสเปนิชเดินทางไปชมเกม จากนั้นในปีต่อมาลาเวียเนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่กับอะคาเดมี่ของเรือใบสีฟ้า แล้วก็รับการโหวตให้คว้าตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมของซีซั่นในชุด U23 หลังพาทีมคว้าแชมเปี้ยนลีก 2 มีดีกรีเป็นขุนพลทีมชาติเบลเยียมชุด U19 ได้ก็ยอมรับว่ามีการศึกษาดีลาการเล่นของเฟร์นันดิโญกัปตันชุดใหญ่นะครับ อีกทั้งเป็นแฟนบอลของเซอร์คิโอ บุสเกตซึ่งเคยเป็นลูกทีมของกวาร์ดิโอลาในทีมบาร์ซ่า ผมดูเฟอร์นันดิโญแล้วก็บุสเกตอยู่บ่อยครั้ง ทั้งสองคุมเกมได้ดีในฐานะกองกลางตัวรับ ผมชอบดูพวกเขามาก พ่อค้าวัย 17 ปีให้สัมภาษณ์ เฟร์นันดิโญเนี่ยรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เขาไม่ได้แค่วิ่งเฉยๆ เขาเป็นเสมือนสมองของทีม เขารู้ว่าไม่จำเป็นต้องวิ่งมาก แต่มันจะต้องมีประสิทธิภาพ มันเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้จากเขา อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ